สวัสดีค่ะ พบกับน้องชมพู่ออสก้านะคะ คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมคะ การฉีดพ่นยา ปุ๋ย และฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆ ที่ได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นยาป้องกันกำจัดแมลง และแมลงไม่ตาย การฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าและหญ้าตายไม่ดี หรือการฉีดยารวมๆกันหลาย ๆ ตัว ยาจับตัวกันเป็นวุ้น ปัญหาเหล่านี้นะคะ น้ำก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ น้ำที่มีค่าเป็นด่าง ความเป็นด่างของน้ำจะไปหักล้างกับฤทธิ์ยาทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และน้ำที่เหมาะสมนะคะ ควรมีค่าความเป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งจะเหมาะสมส่งเสริมการออกฤทธิ์ของยาให้มีประสิทธิภาพค่ะ และดังนั้นนะคะ เราควรมีการปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมก่อนการใช้งาน โดยตัวนูติลิงคุณสมบัติของตัวนูติลิงนะคะ จะช่วยในเรื่องการปรับค่า pH ของน้ำให้มีความเหมาะสมต่อการออกฤทธิ์ของยา ไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันกำจัดแมลงนะคะ ก็จะทำให้แมลงตายได้ดีขึ้น หรือยาฆ่าหญ้านะคะ ก็จะทำให้หญ้าตายได้ดี ตัวนูติลิงยังสามารถป้องกันยากัดกันทำให้ยาออกฤทธิ์ได้เต็มประสิทธิภาพ และอีกทั้งยังมีสารจับใบอยู่ในตัวด้วยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตัวนูติลิงที่จะช่วยปรับสภาพน้ำ และถ้าหากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากติดตามข่าวสาร สามารถติดตามได้ที่สื่อออนไลน์ บริษัทออสก้าอะโกรจำกัด และวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ